ขอบคุณท่านประธานค่ะ เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวาณิชย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย วันนี้ได้รับมอบหมายจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านอนุทินชาญวีรกูล ให้ได้มาตอบกระทู้ถาม จากท่านสสศศินันท์นะคะ ก็เราเองได้มีการเตรียมพร้อมนะคะในการที่จะพัฒนาพื้นที่ ซอยวัชรพลเส้นนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จากปัญหาที่ทางท่านสสศศินันท์ได้กล่าวมาว่าเป็นระยะเวลานานที่ทางคุณพี่สำอางนะคะได้ยกโฉนดให้เป็นที่สาธารณะ แต่การพัฒนายังดูเหมือนมีอุปสรรค แล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ฉันจะต้องขอนำเรียนว่าในส่วนของเขตสายไหมนะคะได้มีการออกแบบถนนนะคะในเรื่องของการวางท่อระบายน้ำเพื่อที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะท่านประธานคะนั่นก็คือถนนที่ทางท่านสสได้กล่าวถึงอะค่ะมันเป็นสาธารณะเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นไม่ตลอดทั้งเส้นฉันจะขออนุญาตท่านนำเอกสารแผนที่นะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ได้นำมาแสดงให้เห็นถึงปัญหาและอุปสรรคในการที่เราไม่สามารถทำงานได้ ถ้าท่านจะเห็นนะคะเส้นสีเหลืองนี่คือทางสาธารณะนะคะ ส่วน สีแดงเส้นที่ท่านเห็นเนี่ยค่ะคือในส่วนของถนนส่วนบุคคลนะคะและเส้นสีฟ้านี่ก็คือลำรางอยู่นะคะซึ่งลำรางเนี้ยค่ะเราก็ทราบกันดีว่ามีการบุกรุกบ้างนะคะ ทำเป็นถนนที่สามารถสัญจรได้ใน ชาวบ้านโดยทั่วไปบ้างนะคะแล้วก็ทำให้ต่อมาก็มี ชุมชนที่อาศัยอยู่ภายในนะคะก็หลายร้อยหลังคาเรือนอยู่นะคะหลายพัน หลักพันเนาะใช่ไหมคะ ทำให้การสัญจรก็เป็นไปด้วยความหนาแน่นในขณะที่ถนนยังไม่ได้รับการพัฒนานะคะนั่นก็คืออุปสรรคปัญหาหนึ่งที่ถึงแม้เราจะออกแบบไปแล้วเนี่ยค่ะว่าให้มีการพัฒนาพื้นที่แต่ถ้าหากว่าทางเจ้าของที่ที่เป็นที่ส่วนบุคคล ยังไม่อนุญาตให้ทำได้เนี่ยค่ะมันก็เลยเกิดปัญหาเพราะว่าเราต้องไปใช้ทางผ่านของเขามีครั้งหนึ่งเราต้องการที่จะนำไปปรับปรุงถนนเนี่ยค่ะเขาก็ปิดถนน ไม่ให้เราผ่านด้วยก็ จะจะจะเรียนตามตรงว่าก็เป็นของเอ่อผู้ที่ มีกิจการขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะที่เรามีความพยายามนี้ก็เลยขออนุญาตเอาลงนะคะก็เลยพยายามสอบถามไปทางเจ้าหน้าที่ว่าเอ๊ะแล้วเราได้เคยไปคุยเจรจาต่อรองกับเขาหรือยังในการที่จะขอใช้พื้นที่ในการผ่านทางที่จะให้เครื่องจักรกลรถขนดินต่างๆไปทำงานได้นะคะนั่นก็ ได้รับคำตอบว่ายังยังไม่เจอตัวของผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจเองนะคะเป็นเพียงเพียงแค่การพูดคุยกันในระหว่างของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงหน้างานดิฉันก็เลยได้กำชับไปว่าถ้าเช่นนั้นนะคะก็ขอให้ได้คุยกับทางเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้เสียประโยชน์อะไรเขาไม่ได้เขาไม่ได้ต้องเอ่อมาจ่ายเงินให้เราในการเข้าไปทำงานเพียงแค่ว่าอนุญาตให้เราใช้พื้นที่ในการผ่านทางเท่านั้นเองที่จะเข้าไปทำทางให้กับพี่น้องประชาชนอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นอุปสรรคและปัญหาฉันก็เลยถามว่าแล้ววันนี้ปัญหาที่เราเห็นเฉพาะหน้าเนี่ยคือเรื่องอะไรก็คือในเรื่องของพื้นผิวที่ชำรุดนะคะเดินทางไม่สะดวกพี่น้องประชาชนมีประสบอุบัติเหตุบ้างเพราะว่าเวลาที่น้ำท่วมขังแล้วเอ่อเกิดถนนลื่นเนี่ยก็เป็นอันตรายกับชีวิตเขาฉันก็เลยได้สอบถามว่าแล้วเราได้เข้าไปปรับปรุงหรือไม่นะคะก็เป็นภาพดังที่ทางท่านสสสนันได้นำมาให้เห็นนะคะว่ามีการไปลาดยางในบางส่วนนะคะที่สามารถทำได้เลย ฉันถามว่าดิฉันพอใจไหมก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะคะก็เหมือนกับว่าเราไปทำได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวสุดท้ายพอน้ำขังปุ๊บก็จะมีอันตรายเกิดขึ้นอีกอันนี้ก็คือถนนวัชรพลซอยสี่หรือว่าที่เรียกว่าซอยปลายนานะคะที่เห็นเป็นภาพฉันยังมองไปถึงในเรื่องของทำฟุตบาทให้คนเดินเสียได้ซ้ำแต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเป็นพื้นที่ที่มีความจำกัดนะคะไม่สามารถที่จะขยายเป็นเป็นทางเท้าได้อันนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายที่คนเดินอาจจะประสบปัญหาบ้างตอนนี้ใช้ได้แค่รถผ่านถ้าหากว่ามีการพัฒนาจริงๆเนี่ยค่ะด้วยด้วยเนื้อที่ที่มีอยู่ทำให้เรานั้นที่ทำได้อย่างดีที่สุดก็คือการวางท่อนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนของปัญหาแล้วก็ทำให้การทำงานนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นที่สุดเนี่ยค่ะเราอยากที่จะให้มีการเจรจาระหว่างพื้นที่ส่วนบุคคลให้ครบทั้งเส้นเสียก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการของงบประมาณประจำปีเข้าไปเพื่อที่จะให้ได้ทำถนนและทำท่อระบายน้ำได้ตลอดทั้งเส้นทางฉันก็หวังว่าถ้าหากมีความร่วมมือกันนะคะไม่ว่าจะเป็นจากทางเขตสายไหมจากทางท่านผู้แทนในพื้นที่แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ส่วนหนึ่งที่มีความพร้อมอยู่แล้วในการพัฒนาถนนแล้วก็ยกพื้นที่ให้ตั้งแต่ปีสามสิบสามเนี่ยค่ะ ได้ได้ไปพูดคุยกันเนี่ยก็จะทำให้เจ้าของกิจการขนาดใหญ่ตรงนั้นนะคะให้ความยินยอมในการที่จะ ให้เราได้ใช้ที่ได้อย่าง มีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์กับส่วนรวมแล้วก็ชุมชนอย่างดีที่สุดเราก็หวังว่าการทำงานในอนาคตจะเกิดขึ้นได้ด้วยดีแล้วก็งบประมาณที่จะต้องใช้ฉันมั่นใจว่าทางกทมนะคะก็ได้มีการประเมินไว้อย่างคร่าวๆนะคะในการวางท่อแล้วก็ทำถนนใหม่และถ้าหากว่าขอมาทาง สภาเองก็ไม่น่าที่จะติดขัดอะไรในส่วนนี้ค่ะขอบคุณท่านสสสถินันท์ค่ะ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ เชิญ ท่านผู้ตั้งกระทู้
นะคะดิฉัน Theerarat_Support ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เห็นเห็นตรงกันนะคะว่าเราเองที่เป็นสสในพื้นที่เนี่ยมักจะได้รับเรื่องว่าได้ยกที่ให้เป็นสาธารณะแล้วแต่ยังไม่มีการปรับปรุงตรงนี้ก็เป็นในส่วนที่ต้องมีการสำรวจซึ่งแผนของทางมหาดไทยเราเองนะคะก็ได้มีการกำชับแล้วก็มอบนโยบายให้กับทางกรุงเทพมหานครให้ได้ดูแลในส่วนนี้ด้วยว่าถ้าทำอย่างไรที่จะให้ถนนเส้นต่างๆนั้นพี่น้องประชาชนสามารถเดินทางกันได้สะดวกสบายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่การเจรจาของเจ้าของพื้นที่ที่เป็นส่วนบุคคลต้องให้ความยินยอมแล้วก็ให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐในส่วนกทมค่ะมีความพร้อมทางมหาไทยยินดีที่จะสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในการที่จะพัฒนาถนน พื้นที่ไหนที่เป็นฟุตบาทได้เนี่ยเราอยากให้มีฟุตบาททางเดินสำหรับคนเดินเท้าเสียด้วยซ้ำนะคะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพวกเขา ยกตัวอย่างเช่นสัปดาห์ที่แล้วที่ทางท่านได้ถามถึง ถนนริมคลองสองของของ ลาดพร้าวนะคะที่เราเห็นภาพความสวยงามหลังจากการพัฒนาพื้นที่แล้วเนี่ยค่ะนอกจากพื้นที่ที่ถนนวิ่งรถวิ่งบนถนนก็ส่วนหนึ่งถนนทางเดินเท้าสำหรับคนเดินก็อีกส่วนหนึ่ง ฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำสำเร็จได้หมดนะคะด้วยด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนเนี่ยฉันก็มั่นใจว่ากรุงเทพในฝันของเรากรุงเทพที่จะมีพื้นที่ในการเดินทางที่ปลอดภัยทุกเส้นทางเชื่อมถึงกันหมดไม่ว่าคุณจะใช้รถประเภทไหนรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ส่วนตัวหรือแม้แต่รถโดยสารประจำทางเราก็พยายามที่จะจัดสรรเข้าไปให้พื้นที่ไหนที่ขาดแคลนในเรื่องของสถานีในการเดินรถนะคะในการที่จะพักคอยผู้โดยสารเนี่ยอันนี้อยู่ในแผนของการทำงานของเราด้วยนะคะจะเห็นว่าในช่วงการทำงานปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีการปรับปรุงถนนหลายเส้นมากนะคะในพื้นที่ทางสายไหมเองดิฉันก็คิดว่าน่าที่จะได้เป็นพื้นที่ target หนึ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าเรามีภูมิศาสตร์ที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเรามีผู้คนที่สัญจรเป็นจำนวนมาก ดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างพื้นที่รอบนอกนะคะอย่างเช่นในส่วนของ ตะวันออกถัดออกมาจากทางกรุงเทพเหนือตอนบนเนี่ยค่ะเราเองก็มีการปรับปรุงถนนนะคะจากเดิมที่เป็นแค่สวนเลนไม่มีท่อเราก็มีการวางท่อนะคะมีฟุตบาทสำหรับเตรียมพร้อมรับในเรื่องของน้ำท่วมนะคะให้มีท่อระบายน้ำเตรียมพร้อมรับสำหรับจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆที่ในขณะนี้เราเห็นว่ามีบ้านจัดสรรเองอันนี้เราก็มีการวางนโยบายว่าพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่รับน้ำเนี่ยก็ต้องควรที่จะเสริมให้สูงเอาไว้นะคะกว่าถนนถนนไหนที่จะเสริมไว้เนี่ย บ้านที่จะขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ต้องให้รู้ถึงแนวทางแล้วก็ทิศทางด้วยนี่ทางสำนักการโยธาเองนะคะของกรุงเทพมหานครเองทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่แล้วถ้าหากว่ามีจุดไหนที่ทางท่านสสสนั่นเนี่ยมีข้อมูลอยู่ในพื้นที่แล้วก็ประสบปัญหาอยู่ดิฉันก็คิดว่าทางสำนักงานเขตเองของสายไหมเองรวมถึงพื้นที่อื่นๆด้วยเนี่ยค่ะก็จะได้รับไว้แล้วก็ไปสำรวจเพิ่มเติมแล้วก็เป็นการดีที่ทางเมื่อสักครู่ท่านได้พูดถึงว่า มันมีความขัดแย้งในข้อมูลนะคะระหว่างพี่น้องประชาชนที่ได้ยกที่ให้แล้วกับทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตที่ยัง ยืนยันว่ายังเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเนี่ยค่ะก็คงต้องไปคุยกันที่หน้างานแล้วก็ให้ได้ทราบถึงหลักฐานที่ทางพี่น้องประชาชนมีอยู่กับ หลักฐานที่ทางสำนักงานเขตจะสามารถมอบให้กับเราได้เพื่อที่จะหาข้อสรุปที่ตรงกันแล้วก็เมื่อเราเจอปัญหาแล้วอะค่ะเราก็ไปที่จุดที่จะต้องแก้ไขนะคะดิฉันก็คิดว่าแนวโน้มในการที่จะพัฒนาพื้นที่ จุดที่ท่านสสได้ ประสานเข้ามาเนี่ยน่าที่จะเป็นในทางที่ดีขึ้นก็นำเรียนเบื้องต้นนะคะว่าการทำงานหลังจากนี้เราก็คงจะไปคุยกันนอกรอบต่อไปค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ขอบคุณ